สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า กระจกกะสิมัวๆแน่เนาะจ้ายังอยู่ที่เดิมนะคะ นอนที่นี่อีก2 คืนนะคะเสาร์กับอาทิตย์จ้า ไปที่นี่ก็พอวันจันทร์ก็ได้ออกได้กลับบ้านแล้วจ้าทุกคนจ้า ตอนนี้ขณะนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่จ้าทุกคน <laughs> เนาะจ้า เดี๋ยวเบิ่งแหน่ หน้าต่างก็ได้เปิดก็บ่ได้จ้าทุกคนจ๋าพ่อใหญ่ก็เบื่อพอแฮงแล้วล่ะชวนกันกลับบ้านทุกมื้อจ้าทุกคน นะคะ ตื่นเช้ามาก็มาพ้อหน้าต่างจั่งซี้ล่ะจ้าไปไสก็บ่ได้เนาะเขาบ่ให้ไปไส นี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าทำตามกฎกติกาของประเทศเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋า ประเทศอื่นเขากักตัวแค่10มื้อประเทศไทย14-15มื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้อง ประเทศอื่นเขาอนุญาตให้กักตัวอยู่บ้านจ้ะประเทศไทยต้องกักตัวอยู่โรงแรมเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเรามัน ย่ำแย่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า ก็เลยต้องมีหา รายได้เข้า ประเทศเนาะจ้ะเนาะเข้าโรงแรมเนาะจ้ะเนาะก็เข้าใจอยู่จ้ะทุกคนจ๋าเขาก็ดูแลดีอยู่จ้ะ การตรวจโควิดก็ เอาลงไปทีละห้องจ้ะสลับกันเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงเอาจ้ะก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะเขาก็ดูแลดีอยู่จ้ะ นะคะ เขาก็เฮ็ดเป็นกฎเป็นระเบียบของเขาอยู่จ้ะ แบบเสียเงินเองก็ดีคือกันจ้ะแล้วแต่โชคไผโชคมันดอกจ้ะ แต่ตรงที่อยู่บ่ดีคือบ่มีระเบียงจ้ะโรงแรมข้างกันเขายังมีระเบียงให้ออกไปตากแดด ให้ออกไปยืนรับลมบ้างนะจ๊ะเนาะ แต่โรงแรมนี้บ่มีระเบียงจ้ะมีแต่ห้องแคบๆจ้ะทุกคนจ๋า ถามว่าราคาแพงบ่ก็ถือว่าแพงเลยจ้ะ นะคะ เสิร์ฟอาหารเอาคิดอาหาร3มื้อรวมกันก็สิประมาณ1,000 บาทนะจ๊ะเนาะ ค่าห้องคืนละ1,000ถือว่าแพงจ้ะ ห้องขนาดนี้ ห้องโรงแรมขนาดนี้บ่เกิน500-600จ้ะคืนหนึ่งจ้ะ ดูสภาพห้องแล้วนะจ๊ะเนาะ บ่ได้หรูหราอิหยังเลยจ้ะ นะคะทุกคน นี่แหละจ้ะ ก็ต้องอดทนจ้ะอีกแค่2มื้อจ้ะเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วนะจ๊ะเนาะก็ สิได้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็สิมาอัปเดต อาหารว่ากินหยังแต่ละมื้อเนาะจ้าทุกคนจ๋า กินหยังแต่ละมื้อ บ่ได้อัปเดตเรื่องอาหารหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะจริงๆแล้วก็บ่ค่อยอยากอัปเดตดอกจ้าเนาะย้าน ทุกคนเบื่อแต่ว่าก็ มาเฮ็ดคลิปทักทายเนาะจ้ะทุกคนจ๋า นี่ล่ะจ้ะ ป่ะเราไปเบิ่งกันเลยว่าอาหารเช้ามื้อนี้กินหยังเนาะจ้ะเนาะ อาหารเช้ามื้อนี้มีหยังกินกันป่ะเราไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้าทุกคนอาหารเช้าของพี่หนูเป็นโจ๊กเนาะจ้ะ โจ๊กหมูจ้ะ แล้วก็มีผลไม้ แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีน้ำส้มจ้าทุกคนจ๋านี่แหละพี่หนูกินแค่นี้แหละจ้ามื้อนี้นะคะ เพราะว่าบ่ค่อยหิวนะจ้าพี่หนูก็สิกินส่ำนี้ก่อนมื้อเช้าเดี๋ยวค่อยไปกินมื้อเที่ยงอีกเนาะจ้ะทุกคนจ๋า นี่เลยจ้ะ มาอัปเดตให้เบิ่งว่ามื้อเช้ากินหยังเนาะจ้ะเนาะ เท่านี้แหละจ้ะอาหาร <laughs> เดี๋ยวมารับชมอาหารกลางวันนำเนาะกันเนาะจ้ะว่าพี่หนูกินหยังเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะไปดูอาหารกลางวันกันต่อ อันนี้เป็นอาหารกลางวันของพี่หนูเด้อจ้ะเป็นกะเพราซีฟู้ดเนาะจ้ะเนาะไข่เจียวเป็นข้าวเนาะจ้ะแล้วก็มีผลไม้เนาะจ้ะ Hast du Kuchen oder nicht dieนี่ Hat der oder nicht แล้วก็มีผัดผักจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็ของพ่อใหญ่กับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้ะนี่จ้ะของพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะอันอุ้ยน่ากินชาร์จลูกมอนเซกวดลูกมอนน่ากินมากๆเลยจ้ะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงพ่อใหญ่แต่ว่าพี่หนูหิวจนสั่นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ากับข้าวมาส่งช้าจ้ะจนมือสั่นจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ายโมงจ้ะกับข้าวเพิ่งมาเขาลืมจ้ะเขาต้องเฮ็ดให้รอบสองเกือบเป็นลมจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเดี๋ยวกินข้าวกันจ้ะหิวหลายจ้ะเดี๋ยวเรามาติดตามนี่จ้าทุกคนนี่เป็นอาหารเย็นของพี่หนูเนาะจ้ะเนาะเป็นสเต็กหมูจ้ะสเต็กหมูซอสเห็ดจ้ะทุกคนจ๋านะคะ หลังจากที่มื้อเที่ยงส่งข้าวช้าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เมื่อตอนมื้อแลงก็ส่งเร็วแหน่นิดนึงเนาะจ้ะแล้วก็มีสลัดจ้ะนี่จ้ะนี่แกะบ่ได้อ่ะมือเดียวนี่แกมีสลัดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีขนมเค้กชิ้นหนึ่งจ้ะนี่จ้ะหน้ามันแตกไปแล้วนี่จ้ะอาหารแลงพี่หนูเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ครบ3มื้อนะคะ ทุกคนขาของมื้อหนึ่งพี่หนูกินหยังเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านี่แหละจ้ะอาหารเขาก็ถือว่าโอเคอยู่นั่นแหละจ้ะทุกคนจ๋านี่ค่ะพี่หนูขออนุญาตกินอาหารก็เด้อจ้ะขอบคุณที่รับชมที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า